สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายปิยภูมิกิจประสงค์นะครับ เป็นพัฒนากรประจำตำบลนาทรายนะครับ วันนี้ก็มาเยี่ยมกลุ่มสตรีแล้วก็มาทำสัญญานะครับ เพื่อที่จะจัดส่งให้ทางจังหวัดในการที่จะโอนเงินให้กับกลุ่มสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของตำบลนาทรายนะครับ เดี๋ยวก็ให้พี่เกียรติ
ตำบลนาทรายเสนอโครงการที่กลุ่มเสนอไปนะเป็นโครงการปรับปรุงฟื้นฟูสวนปาล์มและสวนมังคุดค่ะในวงเงินที่ 200,000 บาทนะคะโดยมีสมาชิก3ท่านนะคะแล้วก็เงินในการ เงินจะโอนเข้าบัญชีประมาณวันที่5 มกรานะคะในจำนวนเงิน 200,000 บาทแล้วก็จะมีการชำระคืนภายใน24งวดนะคะโดยงวดหนึ่งประมาณ 8,350 บาทนะคะของทุกวันที่3ของเดือนตามข้อตกลงนะคะวันนี้ของกลุ่มที่เราได้ทำสัญญาเงินกู้กันวันนี้นะคะแล้วก็หลังจากนี้ก็เดือนเราเริ่มส่งคืนกันในเดือน กุมภาพันธ์ เรากำหนด ตกลงกับกลุ่มไว้ว่าจะกำหนดส่งภายในวันที่3ของเดือนนะคะ
3ของเดือน
ในทุกๆงวดนะคะ
ค่ะ
โดยให้สมาชิกกลุ่มแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ค่ะ สุภลักษณ์คำปล้องค่ะเป็นประธานกลุ่มค่ะ ประตุม
ตุมมกจิต
กรรมการ
กรรมการ ทัศนีศรีเรนีค่ะ
ค่ะแล้วก็อยากให้ประธานได้ยืนยันนิดนึงว่าทุกวันที่3ของเดือนนะคะจนถึง24งวดนะคะโดยเราส่งทั้งเงินต้นและดอก เดือนละ 8,350 บาท
ค่ะ
สามารถส่งได้ ตามกำหนดที่เราได้ตกลงกันไว้
ค่ะ จะ คือภายในวันที่3ทุกวันที่3จะ
ส่ง
ส่งได้ทุกเดือนเลยค่ะ
ทุกเดือนนะคะ
จะขอการันตีได้เลยค่ะเพราะว่าการที่ว่าเราจะตัดปาล์มก็15วัน
ค่ะ 15 วัน
15วันครั้ง15วันครั้ง
แล้วก็ยังมีอาชีพเสริมอีก
ก็ ค่ะยังมีค่ะ
ค่ะในของแต่ละคนของสมาชิกทั้ง3 คนนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และเราสัญญากันว่าทั้ง3คนนะคะ
ค่ะ
สมาชิกทั้ง3คนก็ยืนยันนะคะว่าเราสามารถส่งได้ในทุกๆเดือนค่ะ
ค่ะส่งได้ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ